อาสามอนสามอน
ไม่ไม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สามครั้งให้สาม
อ้าวหมดแล้วหมดแล้ว
เออ
นี่บอกให้กติกากติกา
ขนาดแม่นกยังยังทำได้เลยเดินได้ด้วย
แล้วแต่เราถนัด
สู้สู้
เฮ้ยท่าสวยด้วยเลย หกเจ็ดแปดเก้า
ได้ยี่สิบ เอาคนต่อไปเอาคนต่อไป ให้อีกรอบ ไม่ต้องเดินสมน
ถ้าไม่เดินมันก็อยู่ทั้งวันมันไม่ลง
แปดสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ้ยเก่งนะ
อืม
เร็วขึ้นยี่ห้ายี่หกยี่
เร็ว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  เร็ว
สี่สามห้าสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีน้อยมึงมีน้อยดู
เก้า
ลำลำ ลำด้วยลำด้วย
อ่านี่ก็สามมนเล่นฮูลาฮุป ได้อย่างสวยงามนะคะเสียเออฮูลาฮุป
ฮูลาฮุปยกยั่ว
เออฮูลาฮุปยกยก
ไม่จะต้องมีการชิงกันอีกรอบหนึ่ง
เก่งมาก อ่า อ่า ไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
แอนกับสามมนต้องชิงกันอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เขาหยุด เพราะฉะนั้นต้องเล่นยาวกว่าร้อยเก้า
ใช่
อ๋อต้องให้แซงร้อยเก้าอ๋อ
ต้องมากกว่าร้อยเก้า
เอ็ดได้ร้อยสิบเป็นต้นไป
อ่ะช่วยกันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่วยกันนับแปด
แอนก็จะต้อง
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ไว้ขึ้นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าช่วยกันนับ
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะนับไปสองสามสี่ห้า นับไปเรื่อย
เจ็ดแปด
ลำได้ไหมลำได้ไหม
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
เราเคยเล่นแต่หมากเก็บ
นับเองเลยเด้อ ไปพวกเราขึ้นรถ
ไปพวกเราขึ้นรถ
สิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกไปขึ้น
อ่านี่นะคะ เอฟ ซี ไม่ยอมกันนะคะสองคนอืม
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ แปดเอ็ดแปดสองไวขึ้นแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเดินด้วยเก้าสองเก้าสามสี่เก้าห้าเก้าหก
กลับไปแอนพุงยุบเสือ
เมื่อกี้ลำแล้วลำแล้วก็เดินแล้วเมื่อกี้สองลำ
อันนี้ร้อยสามสิบนะไม่ใช่ร้อยสิบหก
อ่ะร้อยสิบหกนะ เอฟ ซี
มีเดินด้วยทำด้วย
สองร้อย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 
สองร้อยสองร้อย
เออ
เอาให้เกินร้อย
อ่ะถ้าสวย
สี่แล้วหนึ่งสอง สี่นับด้วย
สาวมนท้าชิงรอบสอง ต้องได้ร้อยสิบเจ็ดชนะ ถ้าไม่ถึงร้อยสิบเจ็ดเสมอเอ้ยแพ้
พอเข้าเก้าสิบแล้วก็เดินนิดนึง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่หกสี่เจ็ดสี่ แต่งตัวก็สวยนะ มันเข้าชุดนี่พอดีเลยเนาะ
นี่กุ้งเผาเมื่อคืน
ของใคร
เมื่อคืน
เหรอ
ชนะแล้ว
อ่า ลงท่าสวยด้วยอ่ะ อ่ะ อ่า
เหลือสามปันกับน้อง
บ่ไม่ไหวค่อยเหวี่ยงค่อยก็เป็นลม ฮะค่อยเหวี่ยงค่อยก็เป็นลมลอย
ตอนนี้อันดับหนึ่งสาวมนนะ
เออ
ของสาวเองนะเป็นชิงอันดับสาม
ชนะเลิศโอเคปานชนะเลิศนะ ให้รางวัลปานไปเลยจบ
ยืนเฉยๆแล้วก็ แค่นี้ยืนเฉยๆแล้วก็ แค่นี้ ไม่ไม่ต้องเหวี่ยงไม่ต้องเหวี่ยงแบบเอาตัวไปแล้ว
ไม่ต้องเวียงตัวตาม
ไม่ต้องเหวี่ยงตัวตามนี่
ยืนเฉยๆ โยกเอวเฉยๆเออ
โอ้วิ่งด้วยนะ
เออ ต่อไป
เอาให้ได้ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเอ้า หนึ่งสองโอ้ชนะเลิศสองร้อย ผู้ท้าชิงคนต่อไป พี่รองพี่รองพี่ลาวันเอ้า
ยกขึ้นยกขึ้นหน่อยเลยอ่ะ
หนึ่ง
แล้วก็เอามาพาดหมุนพาดที่เอว
เออนี่นะฮะรองชนะเลิศ มันมีสองอย่างเท่านั้นนะ
เปรี้ยวไม่ลองเหรอเปรี้ยว
ฮูลาฮูปมันมีแค่สองอย่างคือเป็นกับไม่เป็นเนาะ
เออเออ
ไอ้กลางๆเนี่ยไม่เคยเห็นนะ มีแต่ว่าเป็นแล้วก็สบายครับไม่เป็นก็คือยังไงก็ไม่เป็น
โอ้ยไม่ได้ เวียนหัว
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ไม่รู้จะสอนอะไร
ฮะ โอ้โห สองผัวเมียเลยชนะ
เสียใจคนที่ไม่ไปเล่นนะคะ
เอ้
เอาลองมวยไม่ได้เหรอ
อ่ะคลิปนี้ก็ฮูลูฮุกฮูลูฮูพอละครับ อ่า
โอ้ย แต่งกากระดง
อืมโอ้ย เลยเลยเลย
ผมผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมทำอะไรกันผมไม่อยู่ในเหตุการณ์
น้ำหมดขึ้นรถ
อะไร
นักกีฬาหันตาม ลุงเดินไปทางไหน
ไม่ลุงลุงกลัวไม่ถึงแปดนาที
อืมเกินแล้ว
เกินเหรอเผื่อตัดเผื่อตัด เผื่อตัดเผื่อตัด หรือหรือไม่ตัดเลยเหรอ
เออ ไม่ตัดเลยเอายาวๆ
อันนี้
อืม
อันนี้เป็น
หนูหนูก็เล่นด้วยอ่ะ
ฮะ ผมไม่หักแล้ว
หนูสองคนก็เล่นเนี่ย
ถ้าไม่หักผมขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ่ะนี่ค่ะ ก็เล่น ก็จะให้รางวัลนะคะจากแม่นก
ก็ อันนี้เป็นรางวัลสมน้ำหน้านะครับ
สมน้ำหน้า
รางวัลสมน้ำหน้าพวกคุณ
อันนี้ก็ขอบคุณ คุณแม่น้องน้อยนะครับมีชัยโยท่าน
อืม
นนผู้ใหญ่ใจดีเขาอยู่ตรงนู้นเขาฝากเขาส่งมาจากโต๊ะนู้น
เป็นผู้ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ ทำกิจกรรมออกกำลังกายให้กับ
อืม
YouTube นะครับก่อนเดินทางนะครับ
ทำให้ไม่ง่วงเนาะ
ก็ ก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้อันนี้คือรางวัลใหญ่เก็บไว้ ก็เอารางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยืมก่อนไหมคะ ครบแล้ว ไม่ครบเลยลุง
คนคนละห้าสิบบาทพอนะ
ยืมไหมยืมให้ยืม
ไม่ก็ที่มาฝรั่งไง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะคนละห้าสิบบาท
เหมาเหมาจ่ายทีเดียวเลย
ไม่ลุงเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
ไม่ ไม่เข้านะไม่เข้านะเอาออกมานะ
วันที่หนึ่งเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณคุณแม่น้องน้อยนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้ห้าร้อย
ท้ายได้พันหนึ่ง
รางวัลที่สองได้พัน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 
จ้ะ
โหดใช่
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนที่กัน
ไม่ที่รางวัลสุดท้ายจะเยอะเพราะสงสารเลย
อ่ารางวัลที่หนึ่ง
ได้ไม้ใช่ไหม
รางวัลที่หนึ่งแม่น้องน้อยมอบให้หนึ่งพันบาทนะครับ
โอ้
อันนี้หกคนก็
ไม่ไม่
หกร้อยหกร้อย
คนละร้อยเปล่า
คนละเล็กคนละร้อย
คนละเล็กคนละร้อย
แม่ พี่สองเจ็ดร้อย
ป๋าป๋าแดงประท้วงแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้ผมเข้าไปทำ
เอออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี
เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจังหวัดพิโลกเวลาใครมอบอะไรให้เขาก็จะมีเพลงขอบคุณนะน้องลองนำคนพิโลกขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ท่านมากมากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ
ที่กรุณา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับ
เป็นจังหวัดที่มีการ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเป็นเพลง